นี่พี่น้องเอ้ย แกงปลาแกงหอยเก็บกวงก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาพี่น้องเอ้ยเต็มเลยนี่
เอ๊ะมันล้นล้นล้น
แมงตักเตา สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมดทุกคู่ทุกคนมื้อนี้มาพอกับซองสแกลคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สแกลก็ไปนาคือเก่ามื้อนี้ สิไปปลูกผักปลูกมะถั่วมื้อนี้ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่พี่น้องมื้อนี้สแกลก็เตรียมพุ่นมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พุ่นก็ขี้งัวขี้ควายนี่แหละพี่น้องเก็บเอาตามทาง สิมาใส่ผักพี่น้อง ปลูกผักกาด ปลูกผักกาดปลูกมะถั่วมื้อนี้ อยู่ลุ่มนี่ก็มีทางขี้เก็บพี่น้อง ชุ่มเด้
แต่ ต้น
จุดผักนั่นจุเมื่อช่องผา นี่แหละมันคอยมา
โอ้ย
อันนี้ม่อมเอาไว้ อันนี้เขาก็จูดพุนพี่น้องเอ้ย จุดพุนสิใส่ผักกาด สแกสิปลูกผักกาดอยู่นี่ อันนี้ระเบียผักกาดพี่น้อง ขุดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ให้ปลูกตัวนี้ก่อน
บ่พักตัวเลยก่อน
ผักกาดซอง
กระซอมกระรอก่อน
ปลูกผักกาดดอกก่อน
กับผักกาด ขี้ทีก่อน นี่เนาะ ดูผักกาดเจลี เนาะ กะเหี่ยวเองเนี่ยผักกาดเจลีกาดขี้ที
ผักกาดไอ้ยังผักกาดเจดี
อันนี้ผักกาดซองผักกาดเจลีผักกาดซอง
โอ้จะได้ว่าเจดี
อ่ะ เวลาไปเก็บเอาเล็ดเอาโหลด เห็นป่ะ ผักกาดชอบเนอะ อันผักกาดอันตินมีนี่ ไปเก็บเอาเดี๋ยวเพิ่นก็ด้วยเอาไว้
เฮ้ยจะด้วยเอาไป
ก็มาผักกาดคิดที่
มือถนัดกว่าเนาะ คือเจ้าเฮ็ดเนาะ จมไก่ไปจมโคน
อ๋อ
ก็ยังว่าจมไก่ <laughs> จมไก่เกียร์พัก <laughs>
ฮะเลี้ยงไก่ผสมปลูกผักก็ถือกันโลดแหละ
ก็ทำปลูกให้มันเคลียร์แล้วเนาะ
อืม กันน้อยคนเนาะเขาเลี้ยงไก่แล้วปลูกผักพร้อม เขามีแต่คนเสียเส้นเอ็ดไหลเขาว่า
<laughs> แต่ว่าเราเสียเส้นเนาะ
แม่นสแกวผู้เดียวเลยสิ
โอ้ยอันนี้ก็สุดบ้าแสดงนะ พี่น้องเฮาก็ปลูกผักกาดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิมาปลูกมะเขือต่อบ่แม่นปลูกมะเขือ <laughs> ปลูกมะถั่วพี่น้อง ปลูกมะถั่วบ่แม่นปลูกมะเขือสาวแก้วลืม <laughs> ว่าปลูกมะเขือ ปลูกมะถั่วพี่น้อง อันนี้เฮาก็ปลูกผักกาดพี่น้อง อันนี้ละปักต้นไม้เอาไว้พี่น้อง <laughs> เอาไว้ให้มันห่ม ส่วนแถวนี้สาวแก้วก็สิปลูก มะเขือปลูกมะถั่วพี่น้อง
ว้าเจ้า ในขี้เกียจน่ะขี้เกียจแล้วบ่ เออไหนเป็นหมัว
บ่เป็น
ไม่เป็นเหรอ
ฮัก
ฮักเหรอ ถึงใน I love you เนี่ย แม่นเว้ย เดียวเลยเว้ย
หมดแหละ
เอ้หมดเลย
คือหน่อยเลย
เออพันนี่ล็อกเขาเบื่อหลาย
ที่จะได้จะพอแล้วบัดนี้เนาะ
เออ
เอาพี่น้องบัดนี้เฮาก็ปลูกแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ยังแต่โตยังบ่มีไหน <laughs> ประกาศก็โตบ่พอพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิพักผ่อนเก็บผักก่อนพี่น้องเก็บผักเอาไปกิน กินข้าวสวยพี่น้อง เก็บผักเอาไปกิน เอาผักแวนพี่น้องลายอลีผักแวน เฮาสิเอาไปซุปกิน
ต้องเฮ็ดเสือเอ็ด จู้เสื้อเฮ็ดอี
เอาใบมันพี่น้อง สาวแก้วเอาตลอดอยู่นี่มันแห้งเอาแห้งปง เราจะเอาเดี๋ยวนี้พี่น้องเอาไปซุปกิน ผักกันจองพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆเลย เราจะเอาไปซุปพี่น้องเอาไปซุปมื้อกินมื้อแลงซุปกินสิแกงใส่ปลาเนี่ยพี่น้อง ตอนสวยเราสิแกงใส่ปลาตอนแลงละสิเอามื้อซุปพี่น้อง แกงใส่ปลาปูเพิ่นเอาปลา ไปนะคะแล้วมีแต่กินปลาพี่น้อง <laughs> บ่มีอันกิน มีแต่ปลานี่แหล้ว อันนี้เราสิเก็บเอามากินแมลงแน่นี่ มีแต่ยอดใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย แถวนี้มีแต่ผักมีแต่บอนพี่น้อง ลายอลีผัก ผักธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ยมันเป็นเอง วันนี้เราก็ได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องผัก ได้พอกินแล้ว เราสิแกงใส่ปลาในถ้าปูเพิ่นได้ปลาพี่น้อง แล้วเราสิเอามากินอยู่เฮือนนี่ บัดนี้เราสิไปพักผ่อนแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวกัน 11 12 โมงแล้ว
ไหนละที่หานี่
นี่พี่น้องเอ้ย แกงปลาแกงหอยเก็บกวงก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ผักไอเลิศพร้อม
เอ๊ะเอาโอ้
ไก่สิสุกแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บอีหลี นี่พี่น้องเอ้ยของกินเฮามื้อนี้ก็ แกงหอยคือเก่าพี่น้องเอ้ยแกงหอยแกงปลาคือเก่า ไปนะคะก็มีแต่กินปลาได้เลยพี่น้อง
กินข้าวนำกันพี่น้อยกินแบบแซ่บๆเลยพี่น้องกินแกงหอยคือเก้าพี่น้อย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ กินแกงหอยคือเก่า มือเปลี่ยน
เลิกกินแกงหอย
เปลี่ยนกับบ่มีแนวกิน ป้าพี่น้องเอ้ยเต็มเลยนี่
เอ๊ะมันล้น
แมงตักเตา ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย